สวัสดีครั้งนะครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้นิยายวายเรื่องแมลงปอของท่านสิงห์เสนอเป็นตอนพิเศษตอนที่สองนะครับ ตอนพิเศษนี้ นับเป็นบทที่สิบสอง ที่มีชื่อตอนว่า งานดอกไม้ไฟ ตอนพิเศษนี้เป็นตอนพิเศษของหัวหน้าพลึกน้องทิว และรองหัวหน้าหลังน้องสนครับ ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปริยวิทย์ในช่องนิยายฟังฟินฟินด้วยนะครับ อันว่าขึ้นชื่อว่าความรักงดงามเสมอไม่ว่าเกิดขึ้นที่ใด หรือเกิดขึ้นกับใครก็ตาม มีความรัก ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับแมลงปออยู่สองคู่ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ คู่แรกเป็นหัวหน้าหลักบอดี้การ์ดของท่านสิงห์ชื่อว่าพฤกษ์ ยึดมั่นในคุณธรรม เจ้าระเบียบในกฎเกณฑ์ เคร่งครัดต่อกฎของบอดี้การ์ด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใจดีมาก วงเล็บซึ่งข้อนี้ทิวนั้นรู้ดีที่สุด ห้องครัว เปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำของคนทั้งคฤหาสน์ เพราะฉะนั้นทิวถึงได้ตั้งใจเรียนรู้ และคิดค้นสูตรอาหารใหม่ๆขึ้นมาอยู่เสมอ ทั้งที่ก็เพื่อสุขภาพ ของบอดี้การ์ดที่ต้องใช้แรงงานมากกว่าคนที่อยู่ในครัวอย่างเขา ทิ้งไปอย่างนั้น ไม่เสียดายแย่เหรอ อะ เอ่อ ผม ขอโทษครับหัวหน้า คราวหลัง ผมจะระวังให้มากกว่านี้ จะไม่ปรุงอาหารผิดพลาดอีกแล้วครับ ผม เอ่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูไม่ได้ว่าอะไรมึงเลย กูเห็นมึงปรุงทิ้งปรุงขว้างอยู่อย่างนี้ตลอด เห็นแล้วเสียดาย มึงไม่เสียดายหรือไง ก็มันกินไม่ได้แล้วนี่ครับ ไหน เอามาให้กูดูสิ มันกินไม่ได้ตรงไหน เอ่อ หัวหน้าพลึกครับ คือมัน กินไม่ได้แล้วนะครับ มัน เอ่อ อย่ากินนะครับ หัวหน้า พลึกตักอาหารที่ทิวกำลังจะทิ้งเข้าปาก คำแล้วคำเล่า หน้าตาไม่บ่งบอกอารมณ์ใดๆ เล่นเอาคนห้ามถึงกับตกตะลึงราวกับตกอยู่ในภวังค์ ทิวจดมองใบหน้าของผู้ชายที่เขานับถือด้วยสีหน้าแดงกล่ำ ในขณะที่อีกฝ่าย กินอาหารที่เขาบอกว่า มันกินไม่ได้แล้วนี่ครับ เข้าปากไปอย่างหน้าตาเฉย ความรู้สึกมันฟูฟ่องล่องลอย ราวกับอาหารนึ่งสุกใหม่ที่เปิดฝาออกแล้ว คลุกรุ่นไปด้วยไอร้อนระอุ เอา คราวหลังมึงไม่ต้องทิ้ง เอามาให้กู เขาพูดจบแล้วก็ลุกพรวดขึ้นยืน ทิวก้มมองจานข้าวที่อยู่ในมือ ที่มันหดเกลี้ยงไม่เหลือเลยสักเม็ด ร่างเล็กได้แต่มองแผ่นหลังกว้างของหัวหน้าบอดี้การ์ดของท่านสิงห์ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งความรู้สึกของทิวในครั้งนี้ ผู้ชายคนนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน ทิวฝึกหัดทำอาหารอย่างขมักเขม้นไม่แพ้กับพวกบอดี้การ์ดในโรงฝึกซ้อมของหัวหน้าพลึกเลยแม้แต่น้อย เพียงแต่ว่าศิลปะในครัวมันขึ้นอยู่กับการลองผิดลองถูก เพื่อให้ตัวเองได้ค้นพบเส้นทางของการทำอาหารของตัวเองให้ได้ต่างหาก แต่ทว่าผู้ชายที่คอยอยู่เคียงข้างกับนักลองผิดลองถูกอย่างทิว ก็คือหัวหน้าพลึกคนนี้ ราวกับว่าอีกฝ่ายเป็นนักชิมยังไงอย่างนั้นเลย เด็กหนุ่มไร้เดียงสาอย่างทิว มองแค่ว่าการฝึกทำอาหารในครัวครั้งนี้ก็คงอยู่ในการควบคุมของหัวหน้าบอดี้การ์ดคนนี้ด้วยเป็นแน่ อีกฝ่ายถึงได้มานั่งเฝ้าเช้าเฝ้าเย็น และอีกทั้งยังมาคอยชิมอาหารที่เขากำลังจะทิ้งอยู่บ่อยๆ มันถึงยิ่งทำให้เขายิ่งต้องตั้งใจฝึกฝนให้มากขึ้นไปอีก เพื่อให้อาหารที่เขาหยิบยื่นให้กับผู้ชายคนนี้ เป็นอาหารที่แสนอร่อยให้ได้ในที่สุด ทิวคิดแค่ว่าอยากทำอาหารสุดพิเศษแสนอร่อยให้กับผู้ชายคนนี้ได้กินในสักวันหนึ่ง ก็เท่านั้นเอง พูดถึงเรื่องความเคร่งครัดในกฎระเบียบวินัยของบอดี้การ์ดในคฤหาสน์หลังนี้ของท่านสิงห์ ยืนหนึ่งไม่แพ้กันเลย หรืออาจจะมากกว่าหัวหน้าพฤกษ์เลยด้วยซ้ำ จะเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือรองหัวหน้าหลัง รายนี้ทั้งจริงจังและบ้าพลัง เทรนตรง หัวร้อน บางครั้งก็ปากดี นึกอยากพูดอะไรก็พูด ไม่ผิดเลยสักนิด ที่พี่น้องจะตราหน้าเขาว่า ชาตินี้เขาไม่มีวันหาเมียได้ เฮ้ย ทำไมคนอย่างกู มันจะหาเมียไม่ได้เชียวเหรอวะ รองหัวหน้าหลัง คุยกับใครเหรอครับ เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ ตกอกตกใจหมด อะไรของมึงไอ้สน สนขมวดคิ้วมุ่น สายตาจดอยู่บนใบหน้าของรองหัวหน้าบอดี้การ์ดแห่งคฤหาสน์ รู้สึกตกใจนิดหน่อยที่เห็นอีกฝ่ายโวยวายเสียงดังลั่น แต่ก็ชินชาเสียแล้วกับความหัวร้อนไร้สาระของผู้ชายตรงหน้า เลยได้แต่ส่ายหน้าแล้วเดินสวนเข้าไปฝึกซ้อมต่อข้างใน ที่มีสมาชิกใหม่อย่างแมลงปอรออยู่ก่อนแล้ว เมื่อกี้ รองหัวหน้าว่าอะไรนะครับ อยากได้เมียแล้วงั้นเหรอ เฮ้ย ใครบอกมึงวะ ใครพูดกัน เรื่องไร้สาระแบบนั้น ไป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  ไปฝึกได้แล้วไป ฝึกให้หนักเลยนะ เวลามีภัยอันตรายเกิดขึ้นกับท่านสิงห์ เราจะได้รับมือได้ทัน เร็วเข้าเร็วเข้า โห รองหัวหน้า ไม่ต้องกลบเกลื่อนก็ได้ ผมจะบอกอะไรให้นะ คนที่โสดสนิทตอนเนี้ย เท่าที่มองเห็น ก็มีแต่ไอ้สนคนเดียวเท่านั้นแหละ ที่ผมจะบอก ก็มีแค่นี้เอง ไม่คิดว่าคำพูดติดตลกในวันนั้น จะทำให้คนอย่างรองหัวหน้าหลัง มายืนเก้กังอยู่ตรงหน้าประตูทางออกในวันนี้ ในตอนนี้ได้ เออ เออ สนหันหน้าหันหลัง กวาดสายตามองไปโดยรอบ ในขณะที่เห็นรองหัวหน้าหลังผู้บ้าคลั่ง บ้าพลังของลูกน้องทั้งหลาย มายืนทำลับๆล่อๆ เขาจดมองอีกฝ่ายอยู่ครู่หนึ่ง เห็นไม่พูดอะไร คิดว่าไม่น่ามีอะไรเกี่ยวกับตัวเอง จึงได้ตัดสินใจเดินเลี่ยงออกไปอีกทาง เอ้ยสนมึง ไม่ไปไหนเหรอวะ ไปไหนอะ รองหัวหน้าหมายถึง ไปไหนเหรอครับ <coughs> ก็คืนนี้มีงานดอกไม้ไฟ จัดในเมืองนะสิ แล้ว ก็ มึงไม่อยากไปงั้นเหรอ สนขมวดคิ้วตึง หน้าเขาเริ่มเครียดขึ้นมาทันที ก่อนจะเปล่งเสียงออกมาแผ่วเบาว่า ไม่ อ๋อ เหรอ หลังได้ฟังคำตอบดังนั้นก็นึกไม่ออกแล้วว่าจะพูดอะไรต่อ ได้แต่พยักหน้ารับไปส่งๆสนสังเกตเห็นอาการแปลกตาของผู้ชายตัวสูงที่ยืนทำท่าเลิกลัก แล้วก็ยิ่งนึกประหลาดใจ เสี้ยวสมองปราดเปรื่องจึงดลให้รองแกล้งๆถามออกไปดู ถามทำไม จะชวนไป ก็แค่ลองถามดู เห็นคนอื่นเขาไปกันหมดแล้ว เหลือแค่มึงคนเดียว ก็เลยมาถามว่ามึงไม่อยากไปกับเขาบ้างหรือไง ก็ ไม่อยาก สนตอบพร้อมกับหันหลังควับ หลังถึงได้เบิกตาโตด้วยความตกใจ เพราะเริ่มทำอะไรไม่ถูกอีกครั้ง ด้วยความรีบร้อน ก็เลยทำให้พูดจาเลอะเทอะผิดผิดถูกถูกออกไป นั่นล่ะ นะ เออ ไหนๆก็เหลือมึงอยู่คนเดียวแล้ว มึง ก็ไปกับกูหน่อยแล้วกันนะ ทั้งที่ตอนที่พูดออกไป คิดว่าจะแค่แกล้งถามท่านรองหัวหน้าดูแท้ๆ แต่พอได้ฟังคำตอบจริงๆ กลับทำให้ใจสั่นหวั่นไหว ถึงจะยังไม่เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตน แต่ก็พอ จะเคยลองคุยคุยกับใครสักคนมาบ้างแล้วตั้งแต่โตมา แถมยังพอจะเดา ได้ด้วยว่า อีกฝ่ายตั้งใจจะมาชวนไปเที่ยว แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงอีกต่างหาก พอถูกอีกฝ่ายชวนเข้าจริงๆสนก็เลยสั่นจนตัวโยน ไม่กล้าแม้กระทั่งหันหลังกลับไปตอบหรือปฏิเสธ มัวแต่ชักช้ามันจะดึกซะเปล่าๆ จริงไหมเล่า ยังไม่ได้บอกว่าจะไปด้วยเลยเจ้างั่งเอ้ย สนได้แต่คิดในใจแต่สองขา ก็ก้าวตามอีกฝ่ายไปไม่หยุด ก็เพราะถูกกระชากแขนให้เดินตามไปหรอกหน้า ถึงได้ปฏิเสธอะไรไม่ได้ บอกให้รู้ไว้เลย บรรยากาศภายในงานดอกไม้ไฟนั้นเต็มไปด้วยความคลึกครื้น คู่รักหนุ่มสาวหรือคู่รักหลายๆวัย ก็ต่างพากันเดินจับมือจูงแขนเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ภายในงานกันให้ทั่วหน้า โชคดีแค่ไหนแล้วที่หลัง รวบรวมความกล้าแล้วเดินไปดักรอไอ้สนเพื่อจะชวนให้มันมาด้วยกันแบบนี้ ถึงแม้ว่าคู่ของเขา จะเดินห่างกันเป็นวาพอสมควร อีกทั้งไม่ได้จับมือถือแขนเหมือนคู่อื่นๆ หรือแม้แต่พูดอะไรกันสักคำก็ยังไม่กล้า แต่ทว่า ก็รู้สึกอบอุ่นใจชะมัด อยากกินงั้นเหรอ เปล่า เปล่านะครับ ขอลูกชิ้นเสียบไม้ไม้หนึ่ง หัวหน้าแล้วก็ อยู่ต่อหน้ากูมึงไม่ต้องเรียกกูแบบนี้ ลืมไปแล้วหรือไง เปล่าซะหน่อย ก็ ก็ พ พี่พลึกแล้วก็ ทิวกระโจนเข้าไปสวมกอดร่างหนาด้วยความเขินอาย รู้สึกเขินอายทุกครั้งที่ต้องเรียกอีกฝ่ายแบบนี้ ดีใจมากแค่ไหน ที่ได้รับสิทธิพิเศษจากอีกคน อย่างที่ไม่เคยมีใครได้รับมาก่อน ยิ่งพอมองไปแล้ว เห็นคู่ของรองหัวหน้าหลัง กับสนมาเดินเที่ยวอยู่ในงาน ก็ยิ่งอยากจะหลบหนีไปให้ไกลเลยทีเดียว ว่าแต่ ทำไมถึงมาด้วยกันได้นะ ไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้วที่หลังไม่ได้มาเดินเที่ยวในงานเฉลิมฉลองเทศกาลดอกไม้ไฟแบบนี้ หลังจากที่เงียบกันอยู่นาน ในที่สุดเป็นสนเองนั่นแหละที่เริ่มพูดขึ้นมาก่อน ที่ชวนผมมา คิดอะไรอยู่งั้นเหรอ ก็ หลังสูดหายใจเข้าลึกจนเต็มปอด ก่อนจะตอบคำถามของสนต่อ ไอ้กรว่ามึงโสดสนิทงั้นเหรอ เออ เอ๊ะ ใคร ใครบอกว่าผมโสดสนิท อ้าว เป็นเรื่องโกหกกันเหรอ โถ่เอ้ย ไอ้กรนะไอ้กรโกหกกูได้ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือ ผมก็โสดสนิทอยู่แหละ แต่ทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะครับ สรุป โสดอยู่จริงๆใช่ไหม ใช่ ใช่ครับ งั้นกูก็ไม่อ้อมค้อม มึงมาเป็นเมียกูไหม ฮะ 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 อะไรนะ ผม เอ่อ แน่ใจแล้วเหรอครับ เรื่องที่ว่า จะให้ ผมไปเป็น แน่ใจ งั้นมึงยังไม่ต้องตอบ รอให้ได้เป็นเมียกูก่อนจริงๆ เมื่อไหร่แล้วค่อยตอบก็แล้วกัน ฮะ อะไรนะครับ กูจูบมึงนะ ท่ามกลางเสียงดังลั่นของพลุดอกไม้ไฟหลากสีสัน ปรากฏคำถามหนึ่งดังก้องเสียยิ่งกว่าเสียงดังนั้นเป็นหลายร้อยเท่า หลังโน้มใบหน้า เข้ามา เอียงหน้าหาองศาพอเหมาะ ก่อนประทับริมฝีปากลงมาดูดดื่มน้ำหวานบนริมฝีปากนิ่มอยู่เนิ่นนาน กว่าจะผละออกจากกัน ผม จะได้เป็น เมียรองหัวหน้าหลัง เมื่อไหร่เหรอครับ คืนนี้เลยก็ได้ ถ้ามึงตกลง จากนั้น กูจะดูแลมึงชั่วชีวิต ด้านบนหอคอยสูงสุดของเมืองเรเวน ปรากฏภาพของท่านสิงห์ผู้ยิ่งใหญ่ โอบกอดร่างบางของแมลงปอเอาไว้แน่น ริมฝีปากกดจูบกันอยู่นาน โดยไม่ได้หยุดพัก ด้านล่างหอคอยแห่งนั้นอีกเช่นกัน ก็ยังมี ชายร่างสูงใหญ่ ของหัวหน้าบอดี้การ์ดอันดับหนึ่งของเมือง พร่ำพลอดรักด้วยริมฝีปากอยู่กับชายหนุ่มร่างเล็กกว่ามากอย่างดูดดื่ม สนจึงได้พยักหน้ารับทันทีโดยไม่ลังเล ก่อนที่ทั้งคู่จะสวมกอดกันและกัน อีกครั้งหนึ่ง หากว่าความรักจะบังเกิดขึ้นแก่พวกเขาทั้งคู่ เหมือนอย่างเช่นสองคู่เมื่อก่อนหน้านั้น อย่างนี้ก็ถือว่าพวกเขา ได้มีครูดีอยู่แล้ว อย่าได้กลัวความรักที่มัน กำลังจะเกิดอีกเลย จบบริบูรณ์ลงไป อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ แมลงปอ ของท่านสิงห์ ตอนจบของแมลงปอของท่านสิงห์ในบทที่สิบ และตอนพิเศษในบทที่สิบเอ็ดและบทที่สิบสอง จบลงไปทั้งหมดแล้วนะครับ หวังว่า นิยายวายเรื่องนี้ จะตราตรึงใจของคุณผู้ฟังทุกท่าน เก็บไว้ในความทรงจำถ้าคิดถึงเมื่อไหร่ก็กดเข้ามาฟังอีกครั้งได้ที่ แมลงปอของท่านสิงห์ในช่องนิยายวายฟังฟินฟินนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อจะแจ้งเตือน นิยายวายเรื่องใหม่ๆให้ได้ฟังก่อนใคร แล้วพบกันใหม่สวัสดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ